พระบรมราชชนก
ตามรอยพระบาทที่มุ่งมั่นเพื่อสร้างสรรค์การแพทย์และสาธารณสุขไทยค่ะ
ครับขณะนี้ได้ทำพิธีนะครับเปิดนิทรรศการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับการเทิดพระเกียรติ120 ปีชาตกาลสมเด็จพระมหิตลา
เดชอดุลยเดชวงศ์พระบรมราชชนกทรงเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาและยกระดับการศึกษาวิทยาศาสตร์การแพทย์การสาธารณสุข
ต่างๆที่อยู่ด้านนอกนะครับห้องคอนเวนชั่นนะครับขณะนี้ก็ขอเรียนเชิญ
ไทยนะคะแก่พี่น้องชาวสาธารณสุขทุกท่านนะคะในการที่จะก้าวตามรอยพระบาทอย่างมุ่งมั่นนะคะ
ภาพ นายแพทย์ชาตรี เจริญชีวกุล ที่เคารพครับ กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีพานิช ท่าน อดีต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ครับ นะครับท่านสุรวิทย์คนสมบูรณ์นะครับ
ขอความกรุณาท่านยังอยู่บนเวทีนะคะ
มานะครับผลงานวิจัยนะครับ
ค่ะ
ลำดับต่อไปครับประเภทผลงานวิชาการดีเด่นจำนวน3รางวัลได้แก่ 1. ผลงานเรื่องยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
และหลังจากนี้ไปเดี๋ยวสักครู่นะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญแต่ภาพเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ
ค่ะ 3 จังหวัด ให้กำลังใจหนักๆหน่อยนะคะเอาละค่ะคุณวิทยา สดสวยเลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนางปนัดดามณีพุทธค่ะ นี่เป็นผลงานกระบุรีค่ะ
ครับผม ประเภทรางวัลชมเชย
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ โครงการและกิจกรรมดีๆด้านรักษาพยาบาลวิถีพุทธด้วยค่ะ
ครับ
คุณวิทยานคะ
นายแพทย์